มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วคืออะไร เมื่อเวลาที่เราดูในตารางสรุปงบการเงินของหุ้นที่เราสนใจนะคะ เราก็จะเห็นบรรทัดเรื่องของมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว ซึ่งหลายๆบริษัทเนี่ยค่านี้ก็จะคงที่ไปเรื่อยๆ และมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยมันคืออะไร และทำไมการที่ค่าของมันคงที่เนี่ยถึงดี มาติดตามได้จากคลิปนี้กันค่ะ ช่อง YouTube Channel ดอกเตอร์ตุ้ยด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้นและกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว หรือทุนที่ออกและชำระมูลค่าแล้ว หรือบางทีก็เรียกว่าทุนที่เรียกชำระแล้ว มันก็คือเงินที่ผู้ถือหุ้นเนี่ยจ่ายเงินค่าหุ้นเข้ามาในบริษัทแล้ว ก็คือชำระค่าหุ้นแล้วนั่นเอง ซึ่งบริษัทเนี่ยก็จะได้นำเงินเนี่ยที่ผู้ถือหุ้นเนี่ยจ่ายเพื่อซื้อหุ้นเนี่ยนำไปใช้เป็นทุนในการดำเนินกิจการได้ มาดูตัวอย่างกันค่ะ อย่างเช่นบริษัทมานีส้มตำจำกัดมหาชนเนี่ยมีทุนจดทะเบียนทั้งหมด หนึ่งล้านบาท มีจำนวนหุ้นทั้งหมด หนึ่งล้านหุ้น เพราะฉะนั้นราคาพาของบริษัทมานีเนี่ยก็คือ หนึ่ง บาทต่อหุ้นนั่นเอง แล้วก็ได้จำหน่ายหุ้นเนี่ยให้กับบุคคลต่างๆที่สนใจในราคาหุ้นละ หนึ่ง บาท คนที่สนใจซื้อหุ้นบริษัทเนี่ยก็มาซื้อหุ้น แล้วก็จ่ายเงินทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ก็คือมีคนมาซื้อทั้งหมด หนึ่งล้านหุ้นเรียบร้อยแล้ว แต่ละคนที่สนใจซื้อเท่าไหร่กี่หุ้นก็จ่ายเงินเข้ามาในบริษัท แล้วก็เรียกเก็บครบชำระแล้วทั้ง หนึ่งล้านบาท หรือใน หนึ่งล้านหุ้นที่ขายได้นั่นเอง ดังนั้นในเงิน หนึ่งล้านบาทตรงนี้ก็คือทุนที่เรียกชำระแล้ว หรือมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วนั่นเอง มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของทุนของกิจการ หรือในตารางงบการเงินก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเป็นส่วนหนึ่งของส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งทุนของกิจการเนี่ยก็จะมาจากการที่เรียกเก็บเงินจากผู้ถือหุ้น อันนี้ที่อธิบายไปแล้วเรื่องของมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว กับอีกส่วนหนึ่งก็คือทุนของกิจการเนี่ยก็จะมาจากกำไรสะสมที่บริษัททำได้ พอเมื่อบริษัทมีรายได้ได้กำไรมา แล้วก็ได้ออกมาเป็นเรื่องของกำไรสุทธิแล้วเนี่ย ก็จะส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเก็บไว้ทำทุน อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะปันผลออกมาให้ผู้ถือหุ้น ในส่วนที่เก็บไว้ทำทุนตรงนี้นี่เองก็คือจะเข้ามาเป็นทุนของกิจการ จะเข้ามาเขียนอยู่ในส่วนของกำไรสะสม ซึ่งก็จะทำให้ส่วนทุนโตขึ้น หรือส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆได้จากกำไรสะสมที่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนั่นเอง จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าทุนหรือส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะได้มาจากเรื่องของมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วที่ผู้ถือหุ้นจ่ายเงินค่าหุ้นเข้ามาในกิจการเพื่อซื้อหุ้นไป แล้วก็บวกกับเรื่องของกำไรสะสมที่สะสมเพิ่มเข้ามา ดังนั้นส่วนทุนหรือส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะสามารถโตขึ้นได้จากตัวแรกก็มาจากเรื่องของมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นจากการที่เรียกเก็บเงินจากผู้ถือหุ้นก็คือเอาหุ้นไปขายเพิ่มนั่นเองนะคะหรือเป็นจากกำไรสะสมที่เพิ่มเข้ามา จากตารางงบย่อของหุ้นนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าส่วนของมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยก็คือคงที่ตลอดไม่มีการออกหุ้นเพิ่มทุนอะไรขึ้นมานะคะมันก็จะเป็นตัวเลขคงที่ไปเรื่อยๆแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นของกิจการเนี่ยก็จะโตจากเรื่องของกำไรสะสมที่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆจากกำไรสุทธิที่ส่วนหนึ่งไปปันผลส่วนหนึ่งเก็บเข้ามาเป็นทุนของกิจการนั่นเองนะคะ และถ้าบริษัทเนี่ยมีการออกหุ้นเพิ่มทุนนะคะก็จะทำให้ส่วนของมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงปรับเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะคะ กิจการที่ดีเนี่ยก็ควรจะมีส่วนของทุนหรือส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆจากกำไรสะสมที่โตขึ้นนะคะแล้วก็มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยคงที่เพราะแสดงว่าไม่ต้องรบกวนผู้ถือหุ้นเพื่อเติมเงินเข้ามาเรื่อยๆซึ่งเมื่อไม่มีการออกหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะคงที่ไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการคัดเลือกหุ้น การอ่านงบการเงิน การอ่าน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง การประเมินมูลค่าหุ้น ที่อธิบายแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงนะคะ ทางเพจเนี่ยก็มีคอร์สออนไลน์ I-INVESTOR ก็สามารถเข้าไป search หาจาก Google ก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปในเว็บไซต์ของ Skilllane แล้วก็พิมพ์ I-INVESTOR นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ